ภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตาคือภาวะที่มีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงจอประสาทตาที่ผิดปกติไป เนื่องจากระดับน้ำตาลที่สูงในเลือดจะทำให้ผนังเส้นเลือดมีรูรั่ว ถ้าเกิดเส้นเลือดรั่วอย่างรุนแรงมากๆ ก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าจอประสาทตาขาดเลือดได้ ซึ่งพวกนี้จะทำให้เกิดการมองเห็นที่เสียไปอย่างถาวร ต้องรีบรักษาทันทีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอนะวันนี้วันนี้เจอ
สวัสดีค่ะ วันนี้คนไข้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็ตามันมัวมัว
ตาข้างไหนมัวคะ
ตาข้างขวานะ
โอเคมัวมากี่วันแล้วคะเนี่ย
ก็ มัวมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ตามัวลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ มัวลงเรื่อยๆมันมัวทันทีทันใดนะคะ
ตามัวลงจู่มันก็มัวขึ้นมา มัวทันทีทันใด
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้ไปขยายม่านตาแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปจอประสาทตาแล้วมาดูกันนะคะ
ครับ
อาการและความรุนแรงของเบาหวานขึ้นตาขออนุญาตแบ่งคร่าวๆเป็นสองระยะนะคะ ระยะแรกก็คือระยะที่ยังไม่เกิดการสร้างเส้นเลือดใหม่ ระยะนี้อาการก็จะยังไม่มีอะไรนะคะ มีแค่จุดเลือดออกแล้วก็จอประสาทตาในบริเวณรอบนอกบวมได้ ทำให้คนไข้เนี่ยอาจจะไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไร ยกเว้นว่าถ้าเกิดมีจุดเลือดออกหรือว่ามีการรั่วของเส้นประสาทอยู่ตรงบริเวณจุดภาพชัด ก็จะทำให้เกิดตามัว อันนี้ต้องรักษานะคะ ส่วนระยะที่สองก็คือระยะที่มีเส้นเลือดใหม่เกิดขึ้นแล้ว ระยะนี้ถือว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างรุนแรงต้องรักษา เพราะว่าจะเกิดภาวะแทรกซ้อนคือมีเลือดออกในน้ำวุ้นตา มีจุดรับภาพชัดบวม รวมทั้งเกิดจอประสาทตาฉีกขาดและหลุดลอก ซึ่งพวกนี้จะทำให้เกิดการมองเห็นที่เสียไปอย่างถาวร ต้องรีบรักษาทันทีค่ะ คนไข้เอาคางวางตรงนี้นะคะ ศีรษะชนไว้เลยค่ะ หน้าผากชน โอเค ขึ้นทางขวานะคะ ขึ้นซ้ายค่ะ อาการของคนไข้รายนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเบาหวานในระยะที่ยังไม่รุนแรงมาก เนื่องจากยังไม่เกิดเส้นเลือดใหม่ แต่เผอิญว่าที่บริเวณจุดภาพชัดมีอาการบวมเกิดขึ้นจากเส้นเลือดรั่ว อันนี้นะคะ อันนี้เป็นของตาข้างซ้าย ซึ่งเป็นตาข้างที่ปกตินะคะ อันนี้ตาข้างขวาที่ผิดปกติเนี่ยจะเห็นว่ารายละเอียดจะไม่ค่อยชัด เนื่องจากว่าตอนนี้มีเลือดบังอยู่นะคะ และนี่ก็คือจุดเลือดออกที่เกิดขึ้นเนื่องจากโรคเบาหวานขึ้นตานะคะ จอประสาทตาเท่าที่หมอดูเนี่ยน่าจะมีอาการบวมด้วย แต่คงต้องดูเรื่องภาพถ่ายตัดขวางอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่ามีภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตาและมีจุดรับภาพชัดบวมแล้วค่ะ
ระยะแรกของภาวะเบาหวานขึ้นตาอาจจะยังไม่พบอาการหรือความผิดปกติใดๆ แต่เมื่อมีความรุนแรงมากขึ้น คนไข้อาจพบอาการผิดปกติเกี่ยวกับการมองเห็นได้ เช่น มองเห็นภาพไม่ชัด มีจุด หรือเส้นสีดำคล้ายหยากไย่ลอยไปมา มีอาการตามัว วิสัยทัศน์การมองเห็นแย่ลง สายตาไม่คงที่ แยกแยะสีได้ยากขึ้น หรือสูญเสียการมองเห็น
ถ้าเกิดว่าเป็นระยะแรกก็คือระยะที่ยังไม่มีการสร้างเส้นเลือด สามารถสังเกตอาการดูก่อนได้ค่ะ มีเพียงแค่ควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีก็พอแล้ว โรคจุดเลือดออกต่างๆ บางทีจะหายไปได้เอง แต่ถ้าเป็นโรคในระยะที่รุนแรง หรือมีเส้นเลือดใหม่เกิดขึ้น อาจจะต้องมีการยิงเลเซอร์นะคะ หรือว่าฉีดยาเข้าในน้ำวุ้นตา หรือว่าผ่าตัดในกรณีที่มีจอประสาทตาฉีกขาดและหลุดลอกค่ะ หลังจากที่เราพบว่ามีจอประสาทตาบวมแล้วนะคะ วิธีการรักษาอันหนึ่งก็คือว่าต้องฉีดยาเข้าน้ำวุ้นตานะคะ หลังจากฉีดยาแล้วเราก็ต้องมาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งดูว่าต้องฉีดกี่ครั้งจอประสาทตาถึงจะยุบบวมให้ได้เหมือนคนปกตินะคะ ทีนี้ผลการรักษาก็อาจจะไม่แน่นอนก็ขึ้นอยู่กับการคุมน้ำตาลในเลือดด้วย วิธีการป้องกันโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตานะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ น้ำตาลสะสมไม่ให้เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนี้ยังต้องควบคุมโรคร่วมอื่นๆ อย่างเช่นโรคไขมันในเส้นเลือดสูง ความดันโลหิตสูง เพราะว่าต่างก็มีผลต่อความแข็งแรงของเส้นเลือดทั้งสิ้น
คนไข้ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่จะนำไปสู่ภาวะเบาหวานขึ้นตาซึ่งปฏิบัติได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดอาหารที่มีรสเค็มหวานและมีไขมันสูง ออกกำลังกายเป็นประจำ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม งดการสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ รับประทานยารักษาเบาหวานตามกำหนดที่แพทย์สั่ง
สุดท้ายก็คือต้องมาตรวจตาทุกปี หรือว่าอาจจะต้องบ่อยกว่านั้นถ้าแพทย์แนะนำให้มา ถ้ามีอาการผิดปกติต้องรีบมาหาจักษุแพทย์ค่ะถ้าเป็นเบาหวานอย่าลืมมาตรวจตากับหมอทุกปีนะคะ